ครับพ่อแบบนี้บ่มีพลาดพี่น้อง กระเทียมแน่นอน คือว่าเพิ่นถอนแล้วมันขาดพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่บ่เอาเพิ่นขามเลย ตัวนี้บ่มันสามหัวบ่ครับพี่น้องบัดเนี่ยนี่ครับ หนึ่ง สอง สามครับพี่น้องสามหัว แป๊บเดียวพี่น้องมาตรฐานครับ นี่ครับหัวที่สี่ จุ่มเดียวพี่น้อง ครับสี่หัวพี่น้อง จุ่มเดียวเลยเต็มอยู่
เอาจังเลยครับเอาจังเลย
นี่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 แม่นเบิดนี่นี่เขาสังเกตเบิ่งนี่เขาเจ้าถอนบ่ขาดนี่เห็นบ่นี่ ฮะ คันถอนบ่ได้ก็หาเก็บเอาซุมันลอยตัวนี่เด้กระเทียมตัวเนี่ยกระเทียมงามๆเลยนี่นี่ นี่ มีแต่กระเทียมทั้งนั้นนี่ นั่นนั่นนั่นทั้งหน้าก็แม่นบ่ยอ นี่ครับพี่น้อง หาเก็บเอาของเหลือของเศษเพิ่นพี่น้อง ของถิ่มบ้านเพิ่น เอาบ่แม่นต้นกระเทียมตัวสั่นโอ้ยต้นหญ้าพี่คนแม่นหัวกระเทียมข้างล่างเห็นบ่หัวน้อยๆก็เอาเลยกินได้ แม่หัวใหญ่ๆเต็มอยู่ร้อยเต็มอยู่ไหม นั่นน่ะ เนี่ยแม่นเบิดตัวเนี่ยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นเอาไปหยัง ตัดเอาตัดเอาอืมพูดเนี่ยต้นเนี่ยหัวใหญ่บ่เอามาตรฐาน มาตรฐานมาตรฐาน หัวแม่ หัวแปะเครื่องโลนตัวเนี่ย หัวใหญ่ครับนี่อันหนึ่ง ตัดเอา เอา นี่ใส่รถเนี่ย นี่ ลมเพียงจักหน่อยวู้ยนี่นี่นี่แม่นเบิดกระเทียมทั้งนั้น นี่พี่น้อง เพิ่นถอนบ่ขาด หัวบักใหญ่เลยพุ่น ปาด เบิ่งครับพี่น้อง พุ่น งามๆครับงามๆหัวใหญ่ๆเลย รุ่นนี้สามหัวเศร้าบาทตัวเนี่ย บ้านเฮา สามหัวเศร้าบาทใหญ่ครับใหญ่เนี่ย พุ่นอ่ะ ไปแล้วคือจวดไปไกลแท้ทางพุ่นอ่ะพุ่น ปลาซากับเบาอ่อน เมื่อกี้ที่เขาลงมาเห็นมันเป็นตัวหลายๆพุ่นนี่เบาเย้าแม่นเบิดตัวข้างหลังเขาก็ได้ เป็นตัวเป็นตัวพุ่นพุ่นพี่น้องแม่นเบิดครับพุ่น เป็นตัวเป็นตัวอยู่พุ่น หลายครับกระเทียมครับพี่น้องสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ก็พาฟาร์มไก่ครับพี่น้องบ่าวเยา ปาสะบ่าวอ้อนครับพี่น้องมานํกัน สามคนสี่คนกับผมครับพี่น้องมื้อนี้ พามาเก็บกระเทียมครับพี่น้องบ่าวเยาว่าอยากได้กระเทียมครับ จัดให้ครับพี่น้องหลายโอ้ลมแหงพี่น้องลมแหงอยู่ไหนเนาะพุ่นลม จัดให้พี่น้องบ่าวเยาว่าอยากได้กระเทียมพามาเก็บเลยมื้อนี้ ครับบรรยากาศไร่กระเทียม เขาก็หาเก็บเอาของเศษของเหลือเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องที่ว่าเหลืออยู่ในสวนเพิ่นนี่ครับ ของเศษของเหลือเพิ่นแต่ว่าเป็นของดีเฮาคือเก่าครับพี่น้องกินได้คือเก่า บ้านเพิ่นเก็บของกินก็จะเหลือไว้ในสวนหลายพี่น้อง บ่คือบ้านเฮานะครับถ้าเป็นบ้านเฮานี่บ่เหลือให้เก็บครับพี่น้อง หาเอาพี่น้องหอมป้อมก็มีเต็มสวนครับสำหรับไป กระเทียมไรนี่นะครับพี่น้องหอมป้อมก็หลายครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มีกินก็มาเอาครับหอมป้อมนะครับกระเทียมมาเก็บเอาเพิ่นบ่แพงครับพี่น้อง แต่ว่าที่ตรงนี้จะบ่เป็นที่ของขี้บุตรผมนะครับพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าเขามาเก็บเอาครับพี่น้องเพิ่นบ่ว่าให้ครับคนไทยครับพี่น้องเขามาเก็บเอาไปกินเขาบ่ได้เก็บไปขายนะครับ แล้วเขาก็บ่ได้ลักของเพิ่นนะครับพี่น้องนี่ครับ เอาตรงที่ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮีย ที่ว่าเพิ่นบ่เอาแล้วนะครับพี่น้องเขาก็เก็บเอานะครับพี่น้องดีกว่าจะเอาทิ้งเสียดายครับพี่น้องเก็บไว้กินถ้าซื้อกินก็แพงครับพี่น้องนี่ครับวิถีชีวิต แรงงานไทยเขาครับพี่น้องบรรยากาศเบิ่งครับบรรยากาศตอนแรงลมแห้งจังหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเก็บกระเทียมกันครับพี่น้องบัดนี้ ไปลุ้นน้ำกันว่าจะได้หลายส่ำใดครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเก็บกันครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องบ่แม่นว่า ของใหญ่บ่แม่นว่าของบ่ดีนะครับพี่น้องของดีๆทั้งนั้นครับแต่ว่า คือว่าบ้านเพิ่นนะครับพี่น้อง แบบนี้เพิ่นก็บ่เอาหรอกครับมันหลุด มันหลุดหรือว่าเฮียหรือว่าเพิ่นจะคัดเอาเกรดมันนะครับผมว่านี่ครับ โอ้ลมแฮงพี่น้องโอ้บ่มีมีตัดเด้อบัดนี้ผม แบบนี้เอาใส่ถุงไปเลยแล้วครับพี่น้องนี่ให้บ่าวเย้าตัดเอา นี่ครับพี่น้องแบบ หาเก็บเอาแบบนี้ครับพี่น้องนี่ นี่ครับเป็นตัวแบบนี้ผมก็ว่าน่าจะแม่นเพิ่นถอนบ่ขึ้นครับพี่น้องนี่นี่ครับเป็นตัวนี่ นี่ครับเพิ่นถอนบ่ขึ้นเพิ่นก็บ่เอาพี่น้องนี่มีแต่หัวงามครับ นี่ครับเบิ่งพี่น้อง นี่ครับ มีแต่หัวใหญ่งามเลยครับเพิ่นถอนบ่ขึ้นเพิ่นก็บ่เอาครับ เฮาก็เก็บเอาครับพี่น้องพี่น้องลมแฮงลมแฮงนี่ครับ ตัวนี้น่าจะเพิ่นเฮ็ดหลุดครับพี่น้องเพิ่นตัดห้อยเพิ่นตัดแล้วนะครับ น่าจะแม่นเพิ่นเฮ็ดหลุดนะครับ โอ้ลมแฮงพี่น้องโอ้นี่ครับอันนึง หนึ่งหัว แบบนี้ก็เพิ่นบ่เอาแต่เฮาเอาครับพี่น้องกินได้คือกันครับ ถึงจะหัวน้อยแต่ว่าก็กินได้ครับพี่น้องนี่ครับ กระเทียมกระเทียมแบบนี้ก็คือว่าเพิ่นถอนบ่ขึ้นพี่น้องแต่บ่น่าจะหัวใหญ่ผมว่า นี่ครับโอ้หัวใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่ นี่ครับ ถือว่ามาตรฐานครับพี่น้องมาตรฐาน โอ้ลมแฮงพี่น้องลมแฮงนี่ครับ ว่าแม่นหน่อยๆเด้อครับนี่ นี่ก็กระเทียมเพื่อนครับพี่น้อง อืมคุณ หัวบักใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ครับเพิ่นถอนบ่ขึ้นครับพี่น้องคุณ นี่ก็แม่นครับ นี่ครับ เต็มกำพี่น้องอยากบอกอยู่ นี่ครับ หลายพี่น้องหลายเพิ่นถอนบ่ขึ้นนี่ก็แม่นนี่ครับพี่น้องนี่ นี่ ปาด งามๆครับพี่น้องงามๆ นี่ครับ เหลือหลายแล้วครับพี่น้อง บ้านเพิ่นเก็บของ นี่ครับ นี่ครับอันนึง มาตรฐานครับพี่น้องมาตรฐาน เนี่ยเก็บเอามารวมกันไว้พี่น้อง รอเบาเยามาเอา นี่ครับอันนี้ อ่าบ่เป็นน้อยๆแล้วพี่น้องหัว หัวบักใหญ่ คน กองไว้ก่อนครับพี่น้องคุณครับทั้งหน้าครับพี่น้อง เต็มเลยทั้งหน้าหลายแห้งพี่น้อง คุณครับ เป็นตัวอยู่ครับพี่น้องแมนเบิดครับพี่น้อง เดี๋ยวจะถอนกองไว้นี่นะครับเบาเยามาเก็บเอาเด้อจะถอนกองไว้นี่เด้อ เอาถุงมาใส่ ถือถุงไปน้ำมันเอาไปว่าได้ นี่ครับพี่น้องแม่นเบิดเลยครับพี่น้องในร่องเนี่ย เพิ่นเพิ่นเฮ็ดขาดแล้วเพิ่นก็บ่เอาครับบ้านเนี่ย บ่คือบ้านเฮาเด้ครับ เสียดายพี่น้องขุดเอาคือเอาล่ะพุ่น บ่แม่นหัวน้อยๆนะครับ ปาดพุ่น หัวบักใหญ่เลย นี่หัวหนึ่งพี่น้อง อืมก็ได้เสียมมาขุดขึ้นอีกครับพี่น้องเนี่ย ได้เบิดแล้วผมว่าเนี่ยครับ งามๆมาตรฐานคือเอาพี่น้อง มาตรฐานคือเอา แม่นเบิดครับพี่น้องกระเทียม เหลือหลายพี่น้องเหลือหลาย พี่น้องแรงงานไทยเขาผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาเอาครับพี่น้องเพิ่นบ่แพงนี่ ไม่มีแพง แต่ว่าอย่าไปลักของเพิ่นครับพี่น้อง เอาหาเก็บเอาซุ้มที่ว่าเพิ่นบ่เอาครับพี่น้อง ครับ หัวน้อยหัวใหญ่กินได้เบิดพี่น้อง นี่ต้นหนึ่ง ผมว่านั่น มาตรฐานพี่น้องบ่มีพลาดครับ นี่ครับ เจอแบบนี้ไม่มีพลาดอ๋อตัวนี้บ่แม่นครับพี่น้อง ครับ พ่อแบบนี้บ่มีพลาดพี่น้อง กระเทียมแน่นอน คือว่าเพิ่นถอนแล้วมันขาดพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่บ่เอาเพิ่นขามเลย ตัวนี้บ่มันสามหัวบ่ครับพี่น้องบัดเนี่ยนี่ครับ หนึ่ง สอง สามครับพี่น้องสามหัว แป๊บเดียวพี่น้องมาตรฐานครับ นี่ครับหัวที่สี่ จุ่มเดียวพี่น้อง ครับสี่หัวพี่น้อง จุ่มเดียวเลย มีเรื่อยๆพี่น้องมีให้เก็บเรื่อยๆนี่ครับหัวน้อยๆนี่ก็เสียบเพื่อนพี่น้องนี่นี่ก็แม่นนะครับนี่ ครับมีให้เก็บเรื่อยๆโอ้ลมแห้งพี่น้องภาพเป็นไหนเนาะภาพนี่ลมแห้ง นี่ครับ อืมโอ้ตัวนี้บ่ได้พี่น้องต้องขุดเอาแบบนี้ เพิ่นขาด นี่ครับ หัวบักใหญ่ครับพี่น้องบ่มีถิ่มขุดเอาคือเอา นี่ครับ ขุดเอาเหมือนเดิม พี่แม่นเบิดที่เบาเยาลองนี่ป้าดที่พุ่นแห้งหลายพุ่นพุ่นพุ่นป้าดพี่น้องมึงนี่ครับ หลายแห้งหลายแห้ง เขาเจ้าถอนบ่หล่อนตัวนี้ นี่มาถอนเอานี่ก็พอแล้วนี่พุ่น พี่น้องมึงเนี่ย เขาเจ้าถอนบ่หล่อน นี่ เบาเยามาเก็บบ่เลยนี่ถอนกองไว้กองไว้ให้นี่เห็นบ่นี่ อืม มาเต็มถุงแล้วบ่ นั่นเดี๋ยวถุงไม้เอาถุงไม้ใส่ เออเต็มถุงกับถุงไม้ใส่พุ่นสองกองอยู่พุ่นน่ะ มีอีกสองกอง ตัดเอา เก็บเอา พอพอถุงจะขาดมัดซะก่อนมัดเอาถุงไหมพุ่นอยู่ในใบก็มีเบาเยาพุ่น เนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็เก็บบ่เบิดครับนี่ เพิ่นถอนมาแล้วเพิ่นก็ตัดบ่เบิดนะครับตัดบ่เบิดเก็บบ่เบิด นี่ครับ ของดีๆทั้งนั้นพี่น้อง ละ นั่นละกองไว้สองกองละเก็บเอาเบาเยา ตัดเอาพุ่นกองไว้เพิ่นครับพี่น้องผมก็เก็บถอนกองกองไว้ หลายครับหลายหลาย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งมึงนี้ครับพี่น้องบ้านเนี่ย เป็นตอนซ้อนหลายครับมึงเนี่ย แนมไปครับพี่น้องเพิ่นเฮ็ดขาดนะครับ จุ่มนี่แหละครับพี่น้องแม่นเบิดครับนี่ เพิ่นถอนแล้วมันขาดขาดแล้วเพิ่นก็ข้ามไปเลยเพิ่นบ่เอาครับพี่น้อง นี่ครับ เป็นตอเป็นตออยู่นี่ครับไว้มันขาดนะครับพี่น้องนี่ครับ พุ่น นี่ครับ มีแต่กระเทียมนะครับพี่น้องเนี่ยเป็นตอเป็นตอแบบนี้นี่ครับ มันขาดพี่น้องนี่โอ้ยพุ่นมาสิหน่อยครับ นี่หัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่หัวหนึ่งอีก นี่ครับ สี่หัวพี่น้องมุงเดียว นี่ครับ นี่ครับพี่น้องแมนเบิดแล้วครับพี่น้องนี่เป็นตอแบบนี้นี่ครับ เพิ่นถอนไว้มันขาดครับพี่น้อง หลายพี่น้องหมุนแถวนี่แห้งหลายหมุนครับแถวนี่หมุนครับ เพราะว่าช่วงนี้หญ้าหลายพี่น้องเพิ่นเฮ็ดขาดแล้วเพิ่นก็ขามไปเลยครับบ่เอาครับ นี่ครับสามร่องสี่ร่องนี่แมนเบิดครับพี่น้องครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับบรรยากาศเก็บกระเทียมครับพี่น้อง เก็บกระเทียมพุ่น เดี๋ยวไปพาไปเบิ่งเบาเบาอ่อนกับเบาสะจังหน่อยครับพี่น้อง
ไหวเนื้อหมูพอดีเลยนะกันเดียว
เป็นไดเบาอ่อนเป็นได ถือว่าผ่านวะ มาตรฐานนี่เนาะ พุ่นเบาอ่อนกำลังเต็มถุงแล้ว เออกันเต็มกับเปลี่ยนถุงใหม่แล้ว
แต่หอมป้อมนี่หลายครับ
หอมป้อมแห้งหลายครับที่อ่อนซ้อนหอมป้อมมันเพราะว่าอยู่พุ่นบ่มีกินมา อยู่พุ่นหาผักยาก เป็นไงป๋ามาตรฐานไหม มาตรฐานครับพี่น้องคือเอาล่ะ นี่ครับ
เนี่ยผมชอบที่มัน
ที่มันขาดเนี่ยดึงเอาป๋าดึงไม่ได้เราก็ไม่เอา
เป็นอะไรท้าทายมาก
เออ เออเป็นอะไรที่ท้าทายมากใช่ไหม <laughs> เราต้องมาดึงอีกรอบเพราะว่าเขาทำขาดไปแล้ว ถุงก็จะขาดอีกแล้วนะถุงอะ
ง่ายๆไม่เอา
ง่ายๆไปเอาขึ้นรถก่อน เอาพี่น้องเอาไปใส่รถไปก่อน เปลี่ยนถุงใหม่พี่น้องเต็มแล้วพูดนะ นี่ครับอยู่นี่ก็มีครับพี่น้องเฮียไว้น้ำขางทางนี่ก็มี เอามัดไว้เลยป๋าเดี๋ยวมันขาด ขึ้นรถมัดไว้เลยเปลี่ยนถุงใหม่ นี่ครับ เมียนเบิดเลยครับมีแต่กระเทียมยางไป แต่คือว่าเขามีเวลาพี่น้องใจเย็นๆมาหา หาไปเรื่อยๆผมว่าได้บ่หน่อยพี่น้อง นี่ครับมีแต่กระเทียมอยู่ข้างนี่ครับ มีถุงอยู่ผมปะ เพราะว่าบ้านเพิ่นนี่จะทิ้งแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่ นี่
เดี๋ยวผมง่ายๆ
อ่านี่ถุง
เกรดเอเลย
มีแต่หัวหัวงามๆเลยแหละบ้านเนี้ย เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวก็จะหาเก็บเอาให้ได้หลายที่สุดพี่น้องก่อนจะมืดครับมืดเนี่ย พากันเก็บเอาซะก่อนก่อนมืด ช่วงที่มีเวลาครับพี่น้องครับเดี๋ยวรอ รอชมกันครับพี่น้องรอสรุปยอดว่าจะได้หน่อยได้หลายสำใดครับสำหรับมือนี้ครับพี่น้องครับ รอติดตามรับชมครับพี่น้องครับขออนุญาตเก็บก่อนครับพี่น้องครับ
เริ่ม
เดี๋ยวพี่น้องสรุปครับพี่น้อง สรุปยอด
เยอะแบบเนี่ย
เออยังเหลือเยอะๆใช่ไหมป๋า
โอ้ครับเต็มเลยครับ
นี่ครับ อยู่นี่เก็บถุงพี่น้อง นี่ครับเก็บถุง นี่หัวใหญ่ๆนี้เนาะป๋าเนาะ
ใช่ครับใช่ได้
จะได้ เหลือเก็บถุงว่าจะกลับแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เอาซ้ำนี่ซะก่อนเดี๋ยวมีเวลามาเก็บไหม บ่ยังเหลือหลายๆอยู่ดิพี่บ่เยาเห็นบ่พี่แม่นบ่ดินี่
การขนให้มาระบายนี่บอกขนเอาเลยขนเอาขนเอาขนเอา
เออ <laughs> เออ นี่ นี่ ทั้งนั้นกระเทียมทั้งนั้นครับพี่น้องครับนี่
เตรียมล้วน
กระเทียมล้วนๆครับพี่น้องสรุปแล้วเอาแปดถุงพี่น้อง
กู้ระเบิดเลยนะเนี่ย
เออ ได้ ประมาณถุงละสิบ สิบโลสิบโลหน่อยๆแล้วครับพี่น้องสรุปแล้ว หลายครับ
โอ้หลายครับเต็มหลังรถเลยครับ
หลายครับหลายเนี่ย เอาอีกหันเบาเยาว่ายังไม่พอ นี่ครับพี่น้องประมาณนี้ครับบรรยากาศ เออ ได้แปดถุงพี่น้องแปดถุงเต็มๆแต่ว่าก็ยังเก็บอีกอยู่เบาเยาว่าอีกจักหน่อยหันได้มาแล้วหัน นี่ครับ พากันเก็บบรรยากาศพี่น้อง ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็สรุปแล้วก็ได้อยู่ ประมาณแปดสิบกิโลพี่น้องแปดสิบโล
ไหล คนจะเมียบ่เบิด
เออคนจนเมียบ่เบิดท่านคุณครับพี่น้องยังหลายๆครับพี่น้องได้อยู่ประมาณแปดสิบโลครับคุณ <laughs> ได้หลายครับพี่น้องกับประมาณนี้ครับวิถีชีวิตแรงงานไทยเฮาครับพี่น้อง หาอยู่หากินหลังเลิกงานครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆครับ ถ้าขยันนะครับพี่น้องบ่อึดกินครับอยู่ประเทศอิสราเอลนะครับพี่น้อง ไปหาเก็บของเศษของเหลือเพิ่นของที่ว่าเพิ่นทิ้งแต่ว่าก็เป็นของดีทั้งนั้นครับพี่น้อง ของดีสำหรับคนไทยเฮานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ ก็จะเอาแค่นี้ก่อนนะครับคลิปต่อไปก็จะมาเก็บใหม่ครับพี่น้องมีเวลาจะมาเก็บเอาเรื่อยๆเพราะว่าเพิ่น เพิ่นยังทันได้ทิ้งง่ายนะครับพี่น้องยังทันได้ไถทิ้งนะครับพี่น้อง ก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับ พี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับ คลิปหน้าพบกันไหมครับพี่ๆน้องๆครับนี่ครับ